สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อัดกันในวันนี้เลยอัดสดเช่นเคยนะคะ ก็ เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า ไพ่ที่ใช้นะคะในการอธิบายก็จะเป็นชุด Romantic Tarot ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไพ่ The Sun น้องๆก็จะเห็นว่าเป็นไพ่ The Sun ที่ค่อนข้างน่ารักสวยทีเดียวนะคะ ให้ความสดใส แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหม แน่นอนการได้ไพ่ The Sun นะคะ มันเป็นการตอบอยู่แล้วว่ามีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการกลับมานะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ต้องบอกด้วยว่าไพ่ The Sun มันหมายถึงโอกาสใหม่ๆนะคะน้องๆ ดังนั้นเนี่ย นอกจาก คนรักเก่าจะกลับมาแล้ว นั่นก็หมายถึงว่ามีคนใหม่ๆมาให้เลือกด้วย มีคนใหม่ๆมาให้เลือกด้วย ถามบอกว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ที่เป็นในลักษณะนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาเราได้ไพ่ The Sun นะคะ เราก็จะ เหมือนกับมีเสน่ห์ในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเนี่ยแหละ พอดวงเรามีเสน่ห์เรื่องความรัก มันก็จะทำให้มีคนเข้ามาใช่ไหมคะ ดวงก็จะดึงดูดทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ก็เข้ามาหมด เราก็อาจจะแบบต้องมาเลือกว่าจะเลือกใครนะคะ คือในบางคนเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีใคร มันก็หมายถึงว่าคนเก่ากลับมานะคะ คือแปลว่าคนเก่ากลับมาได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาให้เลือกก็ต้องบอกว่าถ้ามีคนมาให้เลือกโดยส่วนใหญ่บางทีเนี่ย ก็อาจจะหันหันหลังให้คนเก่าแล้วก็กลับไปหาคนใหม่ คือพี่เคยดูไพ่ให้กับลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งเอ่อตอนนั้นน่ะ คือต้องบอกเลยว่าการดูไพ่เนี่ย เวลาดูมันก็เหมือนกับเหมือนกับน้องๆไปหาหมอน่ะ ควรจะมี second opinion หรือมี third opinion ก็ได้นะคะ คือน้องคนนี้เขาไป เปิดไพ่เองใช่ไหมคะ เปิดไพ่เอง เสร็จแล้วก็ส่งไปตามเว็บไซต์ อันนี้สมัยก่อนนะคะ เขาก็ส่งไปตามเว็บไซต์ดูดวงต่างๆ ที่เขาแบบมีดวงฟรี ซึ่งแบบเป็นหมอดูหัดดูดวงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือส่งไปตามเพจแล้วเนาะ อันนี้คือเขาก็ส่งไปตามเว็บไซต์ พอส่งไปตามเว็บไซต์เสร็จปุ๊บ ก็มีคนดูให้บอกว่าแฟนน่ะ มีคนอื่น แล้วน้องคนเนี้ย พอฟังว่าแฟนมีคนอื่นปุ๊บ ไปบอกเลิกเลย คือแบบตอนแรกอ่ะเขามาดูดวงกับพี่กระติ๊บใช่ไหมคะ หมายถึงว่าเลิกกับแฟนไปแล้วนะตอนนั้นน่ะ แล้วมาดูดวงกับพี่กระติ๊บ เอ่อเหมือนเหมือนกับว่าพี่กระติ๊บก็จำได้ว่าเปิด Celtic Cross จำได้คร่าวๆว่าใบสุดท้ายก็ได้ The Sun อ่ะไพ่สวยมากเลย คือพี่กระติ๊บก็บอกว่าเออก็มีโอกาสดีๆเรื่องความรัก คือตอนนั้นด้วยความตรงที่ว่าเวลาคนมาดูดวงเขาจะเงียบๆเขาจะไม่พูดอะไรใช่ไหมคะ พี่กระติ๊บก็บอกว่าถ้าโสดจะมีคนเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่ามีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีเรื่องบาดหมางใจกันเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดี เขาก็เหมือนกับว่าตอนแรกเขาก็ไม่ได้พูดอะไร แต่เหมือนกับว่า ในภายหลังเนี่ย เขาก็ค่อยๆเล่า เขาก็เล่าบอกว่าเขาเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกับแฟนเลิกลากันไป แต่ว่าพอเวลาไปทำงานเนี่ย ก็ยังเจอกัน แต่หนู หนูก็เห็นว่าเขามองมา แต่หนูก็หันหน้าเมินหนี หนูก็แบบไม่สนใจไม่อะไรเขาอะไรอย่างนั้น คือพี่กระติ๊บตอนแรกก็ฟังก็เฉยๆ ทีนี้เหมือนกับว่า เขาก็ยังแบบเหมือนกับคอยมาดูดวงเรื่อง เรื่องแฟนเก่าเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เลิกไปสามเดือนเขาก็แบบเหมือนทำงานที่เดียวกันน่ะ มันก็เจอ เจอหน้ากัน เจออะไรกัน บางทีก็ เอ่อ เหมือนกับบางทีก็ โทรมาดูดวงเช็คว่าเขามีแฟนไปแล้วหรือยัง เอ่อ มีใครมาสนเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสกลับมาดีกันไหม อะไรอย่างนั้น คือลูกค้าก็บอกว่า เอ่อ หนูไม่ไปง้อเขานะ มีโอกาสกลับมาดีกันไหม อะไรอย่างเงี้ย คือพี่กระติ๊บก็บอกว่า จริงๆแล้วเวลาขึ้นว่าคนรักเก่าจะกลับมาเนี่ย มันบางที มันไม่จำเป็นว่าเขาต้องมาง้อเรา บางทีเหตุบังเอิญเราอาจจะไปพูดกับเขาก็ได้ ทีนี้ พอเหมือนกับ มาดูดวงกับพี่กระติ๊บผ่านไปไปไปมามาสนิทกันนะคะ จนเข้าช่วงประมาณเดือนที่แปดที่เก้า เขาก็จึงได้เล่าให้ฟังว่า คือ คือพี่กระติ๊บก็ถามเขาบอกว่า เออ เห็นแบบดูดวงแต่คนรักเก่าเนี่ย พี่ถามได้ไหมว่าเลิกกันเพราะอะไร เขาก็บอกว่าหนูเลิกกันน่ะเหรอ ก็คือว่าหนูอะ แฟนหนูว่าเป็นคนหล่อมีเสน่ห์ เขาก็เอารูปให้ดูก็บอกอืมหล่อจริง ก็บอกเสร็จแล้วทีนี้เขาอะ หนูก็แบบ หนูเป็นคนไม่สวยอะพี่ หนูก็ค่อนข้างจะแบบระแวงว่าเขาจะมีใครหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วหนูก็เลยเปิดไพ่ยิปซีนะ แล้วหนูก็เอาไปเช็ค หนูก็ส่งไปให้ ส่งไปให้เว็บต่างๆเช็ค เสร็จแล้วเขาก็เช็คมาให้ แล้วก็บอกว่าแฟนหนูมีคนอื่น หนูก็แบบนึกแล้ว หนูก็แบบ หนูก็นึกแล้วเชียวเป็นเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้หนู หนูก็นึกแล้วเชียวว่าเขามีคนอื่น เสร็จแล้วหนูก็เลยโทรไปบอกเลิกเขา พี่กระติ๊บฟังแล้วก็ตกใจบอกฮะ เดี๋ยวก่อนนะ แค่นี้โทรไปบอกเลิกเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน ได้ไพ่อะไรอ่ะ พี่กระติ๊บก็เลยถาม เพราะว่าตกใจไง คือ คือ เขาก็บอกว่าได้ไพ่รา จำไพ่ไม่ได้ละ รู้แต่ว่า มันจะมีหกเหรียญ แล้วก็ราชาถ้วย ก็เลยบอกเดี๋ยวนะน้อง หกเหรียญกับราชาถ้วยเนี่ยนะ มันจะเป็น มันจะเป็นมีคนอื่นได้ยังไงอะ เขาบอกว่าก็มีคนดูอย่างเงี้ย แล้วมีคนดูบอกอย่างเงี้ยว่ามีคนอื่นตั้งสามคน แล้วหนูก็เลยโทรไปบอกเลิกเขา บอกเฮ้ย ทำไมแบบไม่เช็คกับแฟนก่อนล่ะ หรือแบบว่าตามสืบหรืออะไรก็ได้อย่างที่ชาวบ้านเขาทำกันน่ะ ทำไมไปเลิกเลยอะ เออ ลูกค้าก็บอกว่า หนูคิดว่าเขาก็น่าจะมีคนอื่นเป็นเพราะว่าเขาก็ทำลับลมคมในแล้วก็ไม่มีเวลาให้ใคร หนูบอกเลิกเขา พอหนูบอกเลิกเขารู้ไหมพี่เขาทำยังไงเขาเงียบเลย แล้วเขาก็ เขาก็บอกอืม คือหมายถึงว่าหนูอยากเลิกเขาก็เออเลิก ก็บอกถ้าเขาไม่มีคนอื่นอ่ะ เขาก็น่าจะ น่าจะไม่เลิกป่ะ แต่นี่คือแบบพอหนูบอกเลิกเขาไม่ถามเหตุผลเลย เขาก็แบบเลิกเลย พี่กระติ๊บก็แบบนึกในใจแบบ หุยน้องรู้ไหม ไพ่นี่นะ มันแปลได้หลายแบบนะ แล้วที่ดูเนี่ย มันแปลว่าเขายุ่งเรื่องหมุนเงินก็ได้นะ สับสนในเรื่องเกี่ยวความเครียดในเรื่องเกี่ยวกับการเงินหมุนเงิน เออ เป็นแฟนเขามาก่อน รู้ไหมว่าเขามีปัญหาการเงินต้องหมุนเงินต้องทำอะไร ลูกค้าก็ค่อยๆมานั่งนึกบอกเออนะเขาก็มีเรื่องหมุนเงินบอก อืม แล้วแบบทำไมแบบไม่ดูหลายเว็บไซต์หน่อยอะ ทำไมเว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียวอะ คือเขาบอกว่าตอนที่ไปดูเว็บไซต์นั้นนะมีสามคนดูให้แล้วตอบเหมือนกันหมดเลย หนูก็เลยค่อนข้างมั่นใจบอกน้องเอ้ย ในเว็บไซต์นั้นน่ะ มันก็แบบเหมือนกับห้างห้างเดียวอะ ก็น่าจะแวะไปซื้อของห้างอื่นมั่งไหม เขาบอกว่าพี่กระติ๊บ แล้วจริงๆเขามีคนอื่นไหม บอกถ้าดูในไพ่นะไม่ได้มี ลูกค้าก็น่าเสียเลย แล้วก็บอกว่าทำไงดีอะ บอกก็ไปง้อเขาสิ พี่กระติ๊บ หนูอยู่ดีๆไปบอกเลิกเขา แล้วถ้าเกิดหนูบอกเหตุผลว่าบอกเลิกเป็นเพราะว่า เออเข้าไปเปิดไพ่เสร็จแล้วให้มือสมัครเล่นในเว็บไซต์ดู แล้วก็บอกมา แล้วเขาก็บอกมาว่า เออแฟนมีคนอื่น แล้วหนูก็ไปบอกเลิกเขา หนูก็โดนเขาด่าตาย คือพี่กระติ๊บก็บอกว่า ก็รักเขาไหม บอกก็รัก เพราะฉะนั้นก็ยอมโดนด่าไปก็แล้วกัน ลูกค้าเขาบอกมันจะดีเหรอพี่ บอกอ้าวก็ถ้าไม่งั้นก็ต้องมาดูกับพี่อย่างนี้ตลอดแหละ คือติดต่อกลับไปหาเขาซะ แล้วก็ แล้วก็โทรคุย ถ้าเกิดว่าเขาตัดใจจากเราแล้ว โอ โอเค อันนี้ช่างมัน คือเราจะได้ไม่ต้องคาใจไงคะว่าเขาอยากจะกลับมาหรือไม่กลับมา โอ้ แต่พี่กระติ๊บคิดว่าจะกลับไหม คือพี่กระติ๊บก็ต้องบอกอย่างนี้ บอกว่าเนี่ย แต่เดิมที่น้องเคยมาดูกับพี่อ่ะ มันได้ The Sun ใช่ไหมคะ The Sun หมายถึงคุณจะมีคนรักใหม่ก็ได้ คุณจะมีคนรักเก่าก็ได้ แต่ตอนนี้ในเมื่อคุณจดจ่ออยู่กับคนรักเก่า การได้ไพ่ The Sun แล้วไพ่ใบอื่นมันก็ไม่ได้เสีย นั่นมันหมายถึงว่ามันมีโอกาสเปิดให้ว่าน่าจะมีคนเก่ากลับมาได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองดูก่อน ลองดูก่อน ลองติดต่อไปหาเขาก่อน ลูกค้าก็เลยบอกว่า พี่นั่งเป็นเพื่อนหนูได้ไหม บอกจัดการเอง พี่ไม่อยู่รอฟังนะ จัดการเอง ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ย ก็ตัดสินใจโทรไปหาคนรักเก่า พอโทรไปหาคนรักเก่า คนรักเก่าก็รับสาย ก็รับสายเฉยๆ ลูกค้าก็โทรมาบอกว่าเนี่ยหนูโทรไปหาเขาแล้วนะ เรากลับมาคุยกันอย่างเดิมละ ก็ ก็บอกเอ้าเหรอ เออ เขารับกลับมาง่ายจังเลยเนอะ ลูกค้าบอก อืม พี่ คือตอนหนูโทรไปอ่ะ หนูก็บอกว่า หนูก็โทรไปบอกว่า เออ พี่สมมุตินะคะ สมมุติว่าเขาชื่อพี่เอ็มก็แล้วกัน ก็บอกว่าโทรไปถึงปุ๊บก็บอกว่าพี่เอ็ม เขาก็เรียกชื่อใช่ไหม ผู้ชายเขาบอกครับ ก็รับสาย ก็บอกครับ สวัสดีครับ เอ่อ ลูกค้าพี่กระติ๊บก็นิ่งใช่ไหม บอกพี่เอ็ม หนูเองนะ หนูเองนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็ลูกค้าก็พูดชื่อเข้าไป ผู้ชายก็บอก อืม รู้แล้ว ก็บอกว่า เออ ทำไมพี่คุยกับหนูอะ ผู้ชายเขาก็บอกว่า อ้าว แล้วทำไมจะไม่คุยอะ ผู้ชายเขาก็ถามตรงๆ ก็เลยบอกก็หนูบอกเลิกพี่ ผู้ชายบอก อืม รู้ บอกแล้วพี่รู้ไหมว่าหนูบอกเลิกพี่เพราะอะไร ผู้ชายเขาก็ตอบกลับมา ซึ่งแบบพี่กระติ๊บฟังแล้วขำมากเลยนะ พี่กระติ๊บ ฟังแล้วขำมาก เป็นเพราะผู้ชายเขาบอกว่า เออ ถ้าเธอบอกเลิกพี่ อยู่ๆเธอก็มาบอกเลิกพี่ อืม พี่คิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องงี่เง่าอะ เป็นเพราะว่าเธอก็งี่เง่ามาตลอด พี่กระติ๊บฟังแล้วก็ขำขำ แต่ก็ปรากฏว่า คือผู้หญิงเขาบอกงี่เง่าจริงๆด้วยค่ะ อยากฟังไหมคะ มันเป็นเรื่องงี่เง่ามากๆ ผู้ชายเขาก็ถามบอกว่า แล้วโทรมาหาเขาเนี่ยเพราะอะไร บอก คือลูกค้าเขาก็ บอกตรงๆ บอกว่ามีพี่หมอดูบอกว่าให้โทรกลับมาหาพี่ เป็นเพราะว่ายังมีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้ อะไรอย่างนี้ ผู้ชายเขาบอก อืม เหรอ อืม หมอดูคนไหนอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย <chuckles> เอ่อ ลูกค้าเขาก็เลยบอกว่า เออ ก็เอาเป็นว่า คือหนูแค่จะถามว่า หนูโทรมาหาพี่แล้วเนี่ย พี่โกรธหนูไหม เอ่อ พี่ยังจะคบกับหนูไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย หนูยอมรับผิดแล้วว่าหนูงี่เง่า ผู้ชายเขาก็บอกว่าโกรธไหม โกรธ กลับมาคบไหม ก็ต้องดูความประพฤติเธอก่อน ตอนนี้ก็คุยกันไปก่อนก็แล้วกัน ก็บอก เออ มาเล่าพี่กระติ๊บฟัง พี่กระติ๊บบอก อ่ะ อย่างนี้ก็ถือว่าเขาจะกลับมาคบนะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี คือดังนั้น เวลาจะดูไพ่ ควรจะมี second opinion third opinion ลูกค้าบอกไม่เอาแล้วพี่ เข็ดแล้ว ต่อไป หนูไม่ไปส่งดูดวงฟรีให้กับที่นั่นที่นี่แล้วหนูเข็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือปัจจุบันคู่นี้เขาก็แต่งงานกันไปแล้วนะ แต่พี่กระติ๊บอะขำตรงที่ผู้ชายเขาก็ ผู้ชายเขาบอกว่าตอนที่เธอบอกเลิก พี่ก็แบบ อืม อยากเลิกก็เลิก เป็นเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะได้เรื่อง เดี๋ยวติดต่อกลับมาเองแหละ เพราะว่า เธอเป็นคนงี่เง่า ก็แบบ พี่กระติ๊บก็ฟังก็ขำตรงที่ว่าผู้ชายเขาก็ใจเย็นนะ พี่กระติ๊บคิดในใจว่าถ้าเป็นผู้ชายอื่นอ่ะเขาคงจะแบบสติแตกแล้วอะ คืออยู่ดีๆผู้หญิงมาบอกเลิก แล้วก็ไม่ให้เหตุผล แล้วเลิกไปตั้ง เจ็ดแปด เดือนอะ ประมาณนี้เลย เจอหน้าก็ทำสะบัดหน้าใส่ไม่พูดไม่คุยอะไรประมาณนี้ คือแบบคิดเองเออเองทั้งหมด น่ากลัวมาก คือดังนั้นนะคะ พี่กระติ๊บก็ต้องขอจบท้ายสำหรับคลิป เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า ด้วยคำพูดที่ว่าการดูไพ่ควรใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราส่งดวงฟรีไปที่ใด เราควรจะมีวิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เป็นเพราะว่า เอ่อ คนหัดดูกับหมอดูถึงหมอดูเป็นดูอาชีพเนี่ย ไพ่มัน ไพ่มันแปลได้เยอะอะค่ะ ดังนั้นเวลากระทบตัวอื่นแล้วมันก็อาจจะแปลเป็นได้หลายความหมายมาก ดังนั้นน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ เอ่อ เวลาหมอดูพูดอะไรก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปก่อนนะคะ ก็อาจจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟัง มองดูแฟนเราอะเป็นอะไรยังไงก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าตัวเราเองอะไม่มั่นใจ เราก็อาจจะ เราก็อาจจะแบบ เอ่อ เสียเงินดูเป็นจริงเป็นจังก็ได้ แต่บางทีเสียเงินดูเจ้าหนึ่งก็อาจจะยังไม่สำเร็จผล ก็อาจจะต้องแบบดูเพื่อเฉลี่ย แล้วในขณะเดียวกันการดูพฤติกรรมแฟน มันก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะ ดังนั้นต้องบอกเลยว่าความเชื่อใจเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะคะ ในกรณีนี้ เอาละค่ะ ก็เล่าเรื่องยาวกันนิดนึงเนาะ ก็จบแล้วค่ะ สำหรับ เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า สำหรับคลิปไพ่ The Sun นะคะ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปในเรื่องการให้ความหมายไพ่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ